อันไหนดีวะ เฮ้ย อันนี้ดีกว่า เมื่อไหร่ของจะมาส่งเนี่ย โคตรนาน
ใช่คุณปีเตอร์ที่สั่งของใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ของผมเอง
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ได้ของมาใหม่ ลองแกะดูหน่อยดีกว่า
ปีเตอร์ นายสั่งอะไรมา ขอดูดิ
ได้ดิ
เฮ้ย เอ็งกล้าสั่งมาได้ไงวะบุหรี่ไฟฟ้า นี่มันโรงเรียนนะ เราจะไปฟ้องครู
อย่า อ่ะ นี่ค่าปิดปาก
เอ้ย โอเคได้ ร้อนร้อน นี่ตังโอเคเว้ย
เฮ้ย ไปบอกสภานักเรียนดีกว่า
อ๋อ คันนี้เรียบร้อย มีหมวกกันน็อก โอเค
พี่ พี่
เฮ้ย อะไรเนี่ย
มีคนดูดพอร์ตอยู่ตรงนั้นอ่ะ พี่ต้องมาดูกับผมแล้ว โอ้โห แม่งควันโขมงเลยพี่
ใช่เหรอ
เออ
ไปไปไป เฮ้ย น้องทำอะไรอ่ะ
ผมดูดบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ครับพี่
ดูดได้ไงอ่ะ มันไม่ดี
ทำไมล่ะ
น้องรู้ไหม ในบุหรี่ไฟฟ้ามีสารนิโคตินและสารอื่นๆ น้องดูดไปทีอ่ะ มีสารพิษมากกว่า 7,000 ชนิดเลยนะน้อง และถ้าน้องอ่ะยังไม่เลิกดูดอ่ะ พี่จะบอกพ่อแม่น้องด้วย และการดูดบุหรี่ไฟฟ้ามันผิดกฎหมาย
จริง
โดนปรับ 5,000 น้องเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
โอเค น้องเริ่มต้นใหม่